มาชมมายังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรครับ มาดูไว้ก่อนได้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่ติดต่อจากทางเพจสยามชัยนะคะ บางคนก็เจอเพจจูนอยู่นะคะ ลูกค้าที่ติดต่อจากสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปหาตรงไหนแล้วนะคะ วันนี้จูนมาเปิดโปรต้อนรับปีใหม่ให้ลูกค้าถึงสาขากุฉินารายณ์เราเลยนะคะ
ครับผมวันนี้จูนมาขายเองถึงหน้าบูธเลยนะวันนี้นะ
อ่า ใช่ค่ะ
มาจัดโปรโมชั่นเองเลยนะ
ใช่ค่ะ
จากสำนักงานใหญ่ของเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษทั้งส่วนลดและของแถม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ใช่
ยินดี
จัด
ค่ะและ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เต็มเลยรอบนี้
ใช่และคิวต่อไปจูนเริ่มเข้าไปจัดต่อที่ค่ายแล้วนะคะต้อนรับปีใหม่ช่วงนี้นะคะ
กิตติมาสตอรี่ค่ะ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ช่วงนี้นะคะลูกค้าอยากได้ของขวัญสอยดาวนะคะลูกค้าก็เข้ามาหาเราได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้ามาเลือกสินค้าของเราก่อน
วันนี้หมอลำเสียงวิหคนะคะทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้ว
ปีนี้เป็นปีแรกนะที่เริ่มจัดโปรโมชั่นครั้งยิ่งใหญ่ในรอบนี้นะ ราคาโปรโมชั่นเลือกได้
บัวขาวหรืออำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เริ่มต้นที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ลูกค้าหกร้อยเก้าสิบบาทแล้วติดตั้งแอร์ในราคา
งานฟรีนะคะ วันนี้งานฟรีค่ะ มองเห็นเวทีไหมคะ ตอนนี้สาดเสื่อน่าจะเต็มหน้ามิกแล้วนะคะ บริเวณ ถนนวันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ถนนรอบบึงค่ะ เป็นคอนกรีตค่ะ ไม่มีฝุ่นนะคะ สาดเสื่อเต็ม ตั้งแต่บ่ายสองแล้วนะคะ เวทีเสร็จก็มาปูค่ะ โอ้เต็มจริงๆเลยค่ะ หน้ามิกเต็มหน้ามิกแล้วนะคะ วันนี้มีกลุ่มปิดนะคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ ท่านไหนจะเข้ากลุ่มปิดยังทันอยู่นะคะ
Two, one, two. Two, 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 two.
เหลืออยู่นิดหนึ่งนะคะ ใกล้จะเต็มแล้ว ร้อยเมตรได้นะคะ
หกหกหก six two one two six two two สวัสดีครับสวัสดีครับ six two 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 โอ้โห six two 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ six two two six two two
ป้าดคุณยายแซ่บบ่คะ จ้า กินข้าวหน้าฮ้าน ค่ะ ป้าดอยู่บ้านไหนล่ะ พุ่นน่ะ ป้าดมันสามสิบโลยี่สิบกว่าโลสามสิบพุ่นเนาะ ป้าดใจเอาอยู่บ้านไหนนะมุ่น
จี
อืม
จี
ป้าด มาแต่บ่ายสามก็ได้ปูสาดไก่เขาปูก้อนติ
จี
อืม
จีจี
เขาหลานมาส่งบ่ลูกมาส่งไว้ โอ้ผู้ขับรถ ป้าดเบมันเบมันขับรถพายายมาเที่ยว
จีจีจี
เออ อยากมาเห็นผู้ใดล่ะคุณยาย
อายน่ะแล้ว
อาอายอุ้ย เอฟ ซี อาอายตีนี่ป้าดคุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสอง
ป้าดคุณยายเจ็ดสิบสอง เอฟ ซี อีหลาอาอาย เจ็ดสิบสี่ เป็นพี่กับน้องกันบ่
จีจีจี
โอ้สหน้าคล้ายๆกันได้แข็งแรง
หาพวกหมอก็เปิด
ค่ะ
เบิ่งตลอด
โอ้
สิจี จี
คือต้องเบิ่งก่อนนอนแม่นบ่ค่ะ
แม่ จี
อืม นั่นล่ะความหนาหักสดใสเล็กน้อยแบบธรรมชาติหนาหัก จ้าหนาหักแบบธรรมชาติตัวจริงนั่งกับหนาหัก
จีจี
สวยแบบธรรมชาติ เสียง จ้า ค่ะ บัดนี้ขึ้นเวทีแบบเป็นสาวเนี่ยบัดนี้น่ะ จ้าแบบคือเล็กน้อยแม่นว่า <laughs> ดัง
เห็นแต่ใกล้นอกจากมัน
เออ โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะว่าตีแม่เพิ่งมานี่บ่ค่ะ โอ้ บัดนี้อัน เดี๋ยวก็มาอีกงานกาชาดกาฬสินธุ์ในเมืองค่ะเข้าไปเด้อ
จิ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  จิจิ
โอ้ย เอฟ ซี ตัวยง เอฟ ซี
จิจิ
แมนจ้า
โอโอโอ
แมนจ้า พระเอกพร้อม
เรามาเราไป
มาแล้วจ้า เขาไปถ่ายรูปกับเพิ่นได้ค่ะ
จิจิ
มาแล้ว
จิ
อืมมาแล้วเอาแซ่บๆแล้วค่ะคุณยาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ตัวยง
จิจิ
แซ่บบ่จ้าวงนี้ ค่ะอู้ยเป็นตาแซ่บแท้อันนี้กลุ่มใหญ่กลุ่มนี้
จิจิ
ค่ะ
จิ จิ
มาเบิดค่ะ
จิจิจิ จิ จิจิจิ
หนาวบ่ค่ะคุณแม่
จิจิ
บ่หนาวติ
สิจิ
โอ้อันนี้คือ มีฮอดผ้าห่มพร้อมผู้ที่นอนบ่นี่
จิ
โอ้ยมานอนเบิ่งหมอลำให้หมอลำเบิ่ง
จิ จิ
เออ
จิ
เนี่ยอันนี้ก็มานอนให้หมอลำเบิ่งอีกแล้วนี่
จิ
ว่าอย่ายอมแพ้เด้ไทยกาฬสินธุ์เพลงมาต้องลุกขึ้นเต้นเด้ค่ะ
จิ
ชอบแจ้งลูกเพื่อนไหนก็ได้
โอโอ
มาทุกคืนบ่ค่ะ
ค่ะ
จิ
โอ้ เอฟ ซี ทุกคณะ
แม่น อันมื้อนี้แห้งมากแห้ง
มื้อนี้มักแฮงมักไผจ้า
อายกับลูก
มักนักอายพ่อกับลูก
พ่อกับลูกข้าเจ้าพ่อจ๋ารอจ๋ากับ
คณะนี้มักเบิด
จิ
สามคน
ค่ะ
นพดลมาผู้นี้ใช่เพิ่น
ค่ะ แมน
สิ
อ้ายอ้าย
อ้าย
ค่ะอ้ายอีหลาจ้า
จ๋า
จิจิ
โอ้ค่ะ
จังซี่ล่ะ
ค่ะ
นอนเบิ่งอาหารอยู่จังซี่ล่ะ
อยู่บ้านน่ะบ่ค่ะ
one two three two สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบิ่งจังซั่นล่ะเบิ่งอาหาร
โชว์อัดปีนี้ได้เบิ่งแล้วบ่ค่ะ ปีนี้ได้เบิ่งแล้วยัง โอ้ยแม่ อย่ากลับเด้อต้องอยู่น้ำกันสอดแจ้ง
แจ้งนี่ก็จะแจ้ง แจ้งทุกคณะ
ต้องเบิ่งให้แจ้งเด้ค่ะ
บ่ได้มันบ่อยู่ในวันอยู่ไกลนั่นเด้เพื่อน
โอ้อยู่ใกล้ๆอยู่คนละฝั่งน้ำโอ้ยสะพ่อบ่ได้นั่งหนาเนาะ
จิจิ
อันนี้บ่บ่บ่เอาใกล้ย่านมันปวดคอเลยนะ
โอ้พุ่นน่ะ มีฮอดผ้าห่มเตรียมพร้อม
พ่อเขาว่ากินพ่อ
บ้าน
ใกล้
บ้านใกล้ๆห่อข้าวห่อน้ำมากินพร้อม เขาทา
ๆไหนว่าจะมาแต่สามโมง
มาแต่สามโมงแลงค่ะ
มาแต่สามโมง
หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
เอฟ ซี ทุกคน
จ้า เอฟ ซี ทุกคน
เจ็ดเจ็ด
ในวงเพิ่นเล่นดีเบิด
เจ็ด
ค่ะ
ยังมาถึงเลขรางวัลที่หนึ่งจ้างเพิ่นมาเล่น
จึ๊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 
จ้ะสาธุแม่จ้างเลยเด้อค่ะเด้อ
ถึงรางวัลที่หนึ่งแน่
ถูกซะแม่ถูกซะค่ะ
เช็คเช็ค
สาธุให้ถือได้สิจ้างเพิ่นมาลง
เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เออขอบคุณค่ะ
จ้างไหมพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
เช็คเช็ค
แม่นจ้างมาโลดเนาะแม่เนาะ
เช็คทดสอบ เช็คเช็ค
ขอบคุณค่ะโอ๊ยมานอนเบิ่งคักเบิ่งแหน่จักหน่อยซื้อโอทีซอยลูกอีกแหน่เด้อเดี๋ยวสิมาขายให้
หนึ่งสองสามสี่เช็ค เช็ค ทดสอบทดสอบ
แม่ซื้อตลอด
เช็ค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 
เครื่องดื่มโอทีจ้าเดี๋ยวลูกสิมาขายให้
เช็ค เช็ค
สิเอาแบบสิบเอ็ดขวดร้อยแถมแก้วใบหนึ่ง
เช็คเช็คทดสอบ
น่ะเพิ่นก็มาขายอันขนมของพ่อใหญ่ตาลี
เช็ค เช็ค
กับ
ค่ะ
เช็ค
ป้าแดกเพิ่นเอาแล้วก็ขายดีแล้วขายเราได้
บ่
เช็คเช็ค
ตอน
อันเพิ่งสนับสนุนหมอลำปีแรกแต่ก่อนอยู่กับสาวน้อยบัดนี้ก็ไม่สนับสนุนนี่เดี๋ยวสิมาขายให้ซื้อซอยลูกนี่นะจ้าเด้อ
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค
เปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวแม่
เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
จ้า โบ
สุดแล้วท้อง
บ่
จืดจืดจืด
โอ้อยู่โพนทองได้ซื้อบ่ซื้อมานี่ก็ซื้ออีกสุดยอดค่ะโอ้ยบ่ได้ถามเลยพอมันแซ่บเนาะกินดีกินแซ่บกะปี้กะเป๋าจ้าป๊าด เอฟ ซี ตัวยงของโอทีตัวนี้ค่ะโอ้ยบัดนี้นำมาอีกมื้ออยู่โพนทองนำเรื่องเก่าเด้เนาะมื้อนี้น่าจะนำเรื่องใหม่มื้อนี้มีกลุ่มปิด
จืดจืด
พูดแม่ดอมนั่งรถเปลี่ยนไม่เหรอเด้อแม่ดอม
เดี๋ยว เอ้า
แม่ดอมอยู่ข้างหลัง
จืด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 
คืองามสดใสกว่าเก่าแท้เนาะแต่ละคนหมุนน่ะ
จืดจืดจืด
สดใสกว่าเก่า
จืดจืด one two
เฮ้ยเอฟ ซี ตัวยงอีหลาน้อยเพิ่งมาฮอดแม่นบ่แต่ว่าปูสาดตะเวนแล้วบ่
แม่นมาปูไว้หาพื้น
ป๊าดของเจ้าของเบิดบ่นี่มาจองคักจองแน่แท้
ธรรมดาละเนาะ
มีไผเฝ้าบ้านให้บ่มาเที่ยวนี่
O
มีอยู่แม่น
O
เบิ่งตะป้ายจองรถค่ะ
เบิ่งตาป้ายจองไว้เลยค่ะ
กิ๊กน้อยแม่มึงกิ๊กน้อยอันบอสนุกตัวนี้
ใช่ เบิ่งคักๆเลยค่ะใช่ค่ะ
O
อืมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอาก่อนเด้อ
นี่ค่ะ
O two two one two two
ป๊าดคุณแม่
ค่ะค่ะ
มักผู้ใดนี่มาเสียงวิหคนี่
อันนี้เสียงวิหกเลยนะคะ
ค่ะมักเบิดทุกคนเลยบ่
มาแมนค่ะยังไม่ครบเซตเลยนะคะ
ค่ะมา ไปใส่กระน้ำไปค่ะ
ไปเปิดฤดูกาลก็ไปนะคะปิดฤดูกาลก็ไปค่ะ
ค่ะ โพนทองไปบ่บังหัน
พ้นห้องไม่ได้ไปค่ะรออย่างเดียวคือมาทินเจ้าของดีกว่านั่น
ห้องบ่ได้ไปค่ะ
เดี๋ยวเดือนกุมภาไปเดือนกุมภาไปงานกาชาดกาฬสินธุ์อีกเด้อ
บอกค่ะโอเค
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
อาเรามาดูกาฬสินธุ์จ้าง
กาฬสินธุ์มาดู
อืม
คนหมานคือหยังนี่ตัวแถวนี้
มันสาวน้อยสาวน้อย
แม่น ป๊าดขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิไปเอาเครื่องดื่มโอทีมาขายให้เด้อซื้อซอยลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณแม่
ของลูกชายกับลูกสาวหลานส
ได้นะคะ เราแจกให้ดื่มฟรีชิมฟรีจ้า
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เอาบัดนี้ซิมแบบผู้ใดสิซื้อกันได้ด้วยจ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ค่ะ
สิบเอ็ดขวดหนึ่งร้อยบาท แถมแก้วสวยอีกหนึ่งใบ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะถ้าใดสนใจอยากจะซื้อเก็บไปไว้ดื่มที่บ้านนะคะ เก็บไปไว้ฝากคนที่